เวลาลงสนามไม่มั่นใจไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอยากแนะนำน้องๆว่าถุงเท้า ถ้าอยากให้มั่นใจนะ เวลาลงสนามไม่มั่นใจไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งคือถุงเท้าเวลาเราใส่ซ้อมอะไร เราก็ควรจะ ใส่แข่งอย่างนั้น เช่น เราใส่ถุงเท้าสั้น แล้วก็ เวลาไปสนามถุงเท้ายาวมันจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง ผ้ามันคนละชนิดกัน ผ้ามันคนละชนิดกันแบบนี้ นี่ผ้าเขาไม่เหมือนกันทำให้ความลื่นของมันหรือว่าความคุ้นเคยของมันจะไม่แต่ละยี่ห้อ มันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น เอาให้ง่ายก็เลย ใช้ถุงเท้าซ้อมนี่แหละ แล้วเอาถุงเท้าทั่วไปเนี่ยไปตัดข้อ เวลาไปแข่งปุ๊บโรงเรียนแจกหรือว่า สโมสรเดินสายแจกก็ตัดข้อ สิ่งที่สัมผัสกับเท้าเรากับรองเท้ามันก็จะเป็น สิ่งที่เราคุ้นเคยทำให้ความมั่นใจเรามั่นใจมากขึ้นได้ด้วย แล้วความคุ้นเคยก็จะดีกว่าด้วย แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปทำอะไรมัน